คิดถึงโรงเรียนอยากได้กินโรงเรียนมาก
อยากได้ฮะ
หนูจะไปอยากซื้อไก่ไม้แดงด้วย
แต่ร้อยแก้วซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยเอาโหใฝ่เรียนรู้
ติ๊กเองด้วยนะ
วิชาที่ร้อยแก้วเรียนแล้วก็ทำได้ดีมากที่สุดก็คือวิชา
สวัสดีค่ะทุก คน วันนี้นะคะร้อยแก้วจะไปเอาใบปพ.1นะคะคือใบจบป.6 ของร้อยแก้วเอง
อ๋อจบตั้งนานยังไม่ได้ไปกันเนี่ย
ใช่นะ
หนูไม่ต้องไปก็ได้
หนูอยากไปเจอเพื่อน
จะมีเพื่อนไปเหรอ
ก็เพื่อไงคะไปกันเลย
ไปเอาไป
ร้อยแก้วก็เอาเสกเวไปป้าก็ล้อเดียวไป
เดี๋ยวป้าล้อเดียวไปวันนี้ร้อยแก้วเสกเวไปใช่ไหม
ใช่ ไปแล้ว
ไปเลย ร้อยแก้วร้อนไหม เอาไปเร็วๆหน่อยสิป้าร้อนเนี่ยครับเราก็มากันสองคน เช้าๆไม่ใช่เช้าสิเราก็มากันสองคนตอนเที่ยงแล้วร้อนมาก
จะหาที่เปรี้ยวๆที่หนูเล่นได้
แล้วต้องดูคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าหาที่เดียวแล้วไปคนเดียวไม่ได้หรอกต้องดูด้วย อ้าวอยู่ทำไมอะไรแก้ว
แบตหมด
เอา หมดจริงๆเหรอ
ใช่มันหมดแล้ว
ทำไมเราไม่ชื่อไม่ชาร์จเรา
แต่ถ้าไปช้าๆยังได้อยู่เมื่อกี้หนูไปเร็วไง
เอาเหรอเอาไป
ช้าๆมันต้องไปประมาณนี้เลย
เอาไปช้าๆก่อนไป เอ้า ไม่เตรียมแบตเตรียมเบิดเลยเรา นั้นพ่อไปก่อนนะลูก
มันจะไปหน้าไปหลังเอ็นเอ็นยังไงเนี่ยรถมา
<laughs> โอเค แล้วแก้วว่าจะเจอใครไหมครับวันนี้ที่โรงเรียน
เจอเพื่อนที่ชอบมาสายเหมือนอะไรแก
ถึงโรงเรียนแล้วจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
คิดถึงโรงเรียนอยากได้กินโรงเรียนมาก
อยากได้ฮะ
หนูจะไปอยากซื้อไก่ไม้แดงด้วยอ่ะ
วันนี้เขาไม่ได้ขาย
ไม่อะทำไมไม่ขาย
ก็วันนี้เขาไม่ได้มีคนมาเรียนอะไรแก้ว ขนาดนี้เพิ่งจบหมาดๆยังคิดถึงขนาดนี้
เพิ่งจบมาแค่ยังไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เดิน ก็คิดถึงโรงเรียนซะแล้ว ทางนี้พอไม่ต้องคิดมาก
เป็นคนเคยตรงนี้มากอายุมาตั้งแต่ป.1 อ่ะ6 ปีอ่ะ
อ้าวครับไม่มีใครมาเลยเห็นไหมป้าบอกแล้ว
แม่เขาไปไหนขึ้นไปเอาหรือเปล่า
เฮ้ย แล้วทำไมมีผู้ปกครองนั่งอยู่ด้วยข้างล่าง มาเอาอะไรกันครับเนี่ยรับใบปพ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
4
6/6/4 ครับ ไปหาลูกครับ
4ชื่อเลขที่น้อง
นี่เลขที่อะไหรลูก
16ค่ะ
16
ผมเยอะอย่างนี้เลยครับ
ครับผมมีปอมีสมุดพกหนังสือรุ่นใบประกาศ
นัดกันไว้อยู่ไปเจอวันสอบด้วยค่ะ
ครับ
จบแล้ว
ฮะ
แฟนเพจอยู่นะเนี่ยติดตามอยู่เก่งจังเลยลูกสาวสวัสดีค่ะเก่งจังเลยกลับมาเที่ยวแล้วเหรอ หนูกลับจากเวียดนามเมื่อไหร่ ออกไปเที่ยว ไปเที่ยวเวียดนาม
ใช่ครับ
เมื่อวันกับเวียดนามเมื่อวันอะไรนะ
22 23 24แล้วกลับมา24ครับ
สนุกมากเลยนะสุดวิงดิงโก้อิโตบะ ไปแล้วก็ได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
คือไปโรงเรียนใหม่รู้สึกว่าต้องซื้อข้าวกินเองครับแต่อยู่โรงเรียนนี้เดินมาก็มีข้าวให้กินครับ
เดี๋ยวจะไปสั่งข้าวไข่เจียวกิน
ใช่จำเป็นเหรอเลือกเป็นเหรอลูกนี่ยังงงอยู่เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่
ไปซื้อข้าวไข่เจียวไปแล้วนะปะ
กินข้าวไข่เจียวเป็นแล้ว
ก็ครูก็ห่วงอยู่เนี่ยเรื่องว่าเธอจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงว่ามันยังเด็กมากอ่ะ
กินยากแต่กินง่าย
คืออาจจะซื้อของเองอะไรไม่ค่อยเป็นกินข้าวไม่เป็นแต่ใช้เงินเก่ง
เหรอ ไม่ได้ทีละ
โอ้มันใช้เงินเก่งมาก
แล้วเวลาเรียนที่โน่นมันไม่เหมือนที่นี่ที่นี่นะครูเขาจะมารับจากห้องเลยไปเรียนห้องโน้นห้องนี้เขาจะมารับแล้วเวลาไปอยู่ที่โน่นต้องเดินไปเอง
นี่ ถูกต้อง อยู่ต่อไหมล่ะแล้วแก้วคิดได้นะ
เอาไหม อีกสัก6 ปีก่อนเริ่มต้นใหม่
นี่เขาบอกเขาคิดถึงเขาบอกเขาคิดถึงที่ผมจะมาเอาแล้วผมจะไปธุระ
คิดถึงก็แวะมาเลยแวะมานี่ลูกแวะมาเที่ยว
แวะมาเที่ยวนะ
เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดี
โอ้ขอบคุณนะครับมาเยี่ยมเขาบอกเขาอยากจะมาเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วเพราะว่าโรงเรียนที่เขาเปิดมิถุนาเขาอาจจะมาก่อนได้
มาเลย ทำให้แอดจังช็อปก็ทำให้กัน นี่ก็จะบอกว่าร้อยแก้ววันไหนตัดมาทำตัดต่อให้กูต่ายหน่อยสิทำไม่เป็น
เร็ว
เดี๋ยวเราจะเซลฟี่เลย
เซลฟี่อะไรครับ
ส่งไปให้เพื่อนดูว่าเรามาโรงเรียนแล้ว
อ๋อ เอาเซลจะเซลตรงไหนอันเนี้ย
ไป
เรียบร้อย
เค้กกำ
เขามีนี่หนังสือรุ่นด้วยนะครับเนี่ยคุณครูเขาบอกมีหนังสือรุ่นเราต้องไปเปิดหนังสือรุ่นดูข้างล่างเฮ้ยป้าอยากจะรู้จากหนังสือรุ่นหนูว่าพอเปิดขึ้นมาแล้วเป็นยังไงเฮ้ยเราทำหนังสือรุ่นเป็นอีกคลิปนึงเลยนะ
ได้
ได้ไหมแล้วร้อยแก้วก็พูดถึงเพื่อนๆกันเอาไหม
แล้วก็จะไปบอกคลิปหน้าเลยว่าเพื่อนอะไรก็หน้าตายังไงเลยเกี้ยตอนถ่ายจะเป็นยังไง
แล้วร้อยแก้วตอนถ่ายหนังสือรุ่นนี้โรงเรียนเขาบอกอะไรมาไหม หรือเขาแอบถ่ายรูปอะไรไปหรือยังไม่รู้เลยเนาะ
เลยก็จะ คือเหมือนบางคนเขาก็จะถ่ายในวันกิจกรรมว่าเราทำอะไรบ้างและครูประจำชั้นก็จะถ่ายรูปเราแล้วก็จำมาไว้ในนี้
อ๋อนะ
เจอกันที่บ้านค่ะไป
ใช่ใช่ ร้อยแก้วแบตจะหมดอยู่ข้างหลังครับเลยต้องมาช้าๆจะดูที่ว่าจะถึงไหม <laughs> เด็กน้อยเดินยังไวกว่าเลยวะเนี่ย ยังมาไม่ถึงครับตอนนี้ ฮะ ก็รีบชาร์จดิ จะถึงบ้านแล้วอีกโค้งหนึ่งเร็ว โอเคนั่นเดี๋ยวเราจูงไปเป็นเพื่อนร้อยแก้ว
พี่ชาถูเลย
ไหนดูซิมันยังไง โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
คือมันรู้สึกเล่นไปเล่นมารู้สึกจะเป็นไมเคิลแจ็คสันนะมัน
ทำไม
ไปข้างหน้าบ้างข้างหลัง
<laughs> คือแบตมันน้อยครับตอนนี้ก็คือเป็นระบบ save เอ้าแต่เรามาถึงบ้านนะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะถึงบ้านแล้วนะคะข้างนอกร้อนมากแบตเสกเวลาเกนเนี่ยก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ย แต่ไรแก้วอ่ะนึกว่ากลับมาจะได้แค่ใบปอพอหนึ่งสุดท้ายได้มาทั้งถุงเลยมาดูกันค่ะว่าในถุงจะมีอะไรบ้างเว้ยแม่ จบนักธรรมชั้นเอกแล้
โอเคร้อยแก้วเป็นนักธรรมชั้นเอกแล้ว
ว คือม.1 แล้วก็ไม่ต้องสอบแล้ว
ใช่ก็ไม่ต้องไปเรียนนักธรรมแล้วเพราะว่าเราจบนักธรรมชั้นเอกเรียบร้อยแล้วนะคะชั้นเอกชั้นเอก
ดีใจ อันนี้คือชุดที่ 17อ่ะแม่
นี่ก็เหมือนกัน ร้อยแก้วเขาจบสำเร็จหลักสูตรอะไรนะแกนกลาง
สำเร็จหลักสูตรแกนกลางศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถม
รู้แล้วแกนที่เป็นรูบิกใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยรับปริญญามาแล้วเหรอเนี่ย
ยังจำท่าที่ไปรับอยู่
แต่ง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 
<laughs>
จำท่าได้อยู่
อ๋ออันนี้ก็เหมือนเป็นประกาศนียบัตรใช่ไหม
ใช่เลยแม่เลยแกภูมิใจมากไอ้แกจบป.6 แล้ว
เรียนท่านผู้ปกครอง น้องร้อยแก้ว ตั้งใจเรียนดีมาก
หรอ
คุยในเวลาเรียนพอสมควร
อันนี้เขาเขียนเหรอไม่ใช่
ฮะ ตีกลองได้ด้วย
ไหน บ้าไปอะไรเนี่ย
มันเป็นใบคอมเมนต์ของคุณครูครับว่าร้อยแก้วน่ะมีความตั้งใจสนอกสนใจในการเรียนอะไรบ้างแล้วก็วิชาไหนที่ร้อยแก้วขยันวิชาไหนที่ร้อยแก้วตั้งใจเรียนแล้วก็สรุปการเรียนตลอดทั้งปีก็คือมีเวลาเรียนครบ100ปีแล้วก็ผ่านการเรียนเอ้ย 100% เวลา
100 ปีอะไร ใครจะไปเรียนถึง100 ปี
<laughs> ตลอดปีร้อยละ100แล้วก็มีผลการเรียนรายวิชาขั้นพื้นฐานเรียกว่าผ่านนะครับ
ติ๊กวิชาที่เราอ่ะไม่เคยเกรดตกเลย
วิชาที่ร้อยแก้วเรียนแล้วก็ทำได้ดีมากที่สุดก็คือวิชา
พละศึกษา
ต้องเป็นวิชาที่ใช้ความสามารถในการ
ไม่เคยตกเกรดดีไม่เคยตก90อัพตลอด
เรียนมาก ไม่ต้องอ่านหนังสือยังทำได้อะนะ
ใช่เป็น skill อะไร
แล้วก็มีผลการเรียนประเมินการอ่านวิเคราะห์ได้ดีนะครับมีประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้ดีนะครับแล้วก็พัฒนาผู้เรียนระดับผ่านอุ้ยร้อยแก้วดีหมด
แสดงว่าเกรดป .6 แสดงว่าเกรดป .6 หนูผ่านใช่ไหมป๊า
ผ่านหมดทุกอย่างครับผม
ไม่มีอะไรดีมากเลยเหรอมีแค่ดีเฉย
ดีก็ดีแล้วครับ
ๆอ่ะหมดแล้วยัง
ดีมากก็
อย่าไปเคี่ยวเข็นกับลูกครับ
นี่แต่วันนี้เป็นหนังสือรุ่น เอาไว้ EP เอาไว้ EP หน้า
อุ้ยมีหนังสือรุ่นด้วยอยากเปิดอ่ะ
เฮ้ย ร้อยแก้วปลาชอบตรงนี้มากเลยอะร้อยแก้วรักชาติศาสนาพระกษัตริย์ร้อยแก้วซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยเอาโหใฝ่เรียนรู้
ติ๊กเองด้วยนะ
ติ๊กให้เองด้วย ครูติ๊ก จะติ๊กเองได้ยังไงจะติ๊กเองได้ยังไง
ไหนคุณเขาให้คะแนนหนูเท่าไหร่อ่ะ
นี่มันแม่เธอ
ใช่อันนี้แม่เซ็นไป
อันนี้ครับผมรักชาติศาสตร์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้
มีอันไหนดีมาก ไหมเนี่ย
นี่ไงดีมากนี่ไงรักความเป็นไทยนะครับผมมีจิตสาธารณะ
เรื่องจิตสาธารณะเขามีอยู่
ใช่
มีอยู่แล้วได้ข่าวว่าช่วยน้องๆยกกระเป๋าเวลาเป็นอะไร
แล้ว
ก็หนูอยู่ใน
ด้วย กรรมการนักเรียน
สภานักเรียน และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือหนังสือรุ่นอยากเปิดมากเลย แต่เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน EP หน้าค่ะ
แล้วแก้วรุ่นที่เท่าไหร่
Okay.
เฮ้ย
รุ่นที่19
อะไรป้า spoil อ่ะ spoil อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
และถ้าใครชอบคลิปนี้
หน้าตา
spoil spoil
อะไรของมาเนี่ย
แล้ว นี่ดูหน้าเธอนี่เด็กหญิงนี่แล้วพัทรดา
ไม่
ชอบการโอ้เขียนด้วย
ป้าค่อยไป คุยคลิปหน้า
อ๋อ เขาจะบอกว่าเด็กแต่ละคนชอบอะไรเลยเว้ย
และถ้าใครอยากดูคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบายป้า
อุ่น
ขอดูบ้างขอดูบ้างขอดูบ้าง
ไม่เดี๋ยวดิ
ดีมากเลยอะ